ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำวันที่ 16 พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรก็ว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเนาะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีกุมจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระราหูเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะปรากฏว่าไปสถิตอยู่ในราศีเมษเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของสหชะสหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดคนสนิทคนหมู่มากนะการที่เราวิ่งเข้าไปหาสังคมนะหรือเรานะครับเขามีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆย่อมนะครับให้ผลดีกับเราในลักษณะต่างๆก็ต้องอยู่ที่ว่าเรามีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยเข้าไปติดต่อเราก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับในหลายๆอย่างการที่คนเราเข้าหาคนอื่นเนี่ยนะครับนะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคนะแต่ก็ถ้าเป็นจริตที่ชอบนะก็ดีเยี่ยมเลยนะแต่บางคนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวชอบอยู่เฉยไม่อยากยุ่งกับใครอันเนี้ยจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดหนึ่งนะครับการที่ตนุรักวิ่งเข้าอยู่ในสหชะก็ให้เราเนี่ยปรับตัวนะครับทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อประโยชน์ของเราอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าดีนะแต่ก็ต้องเปิดตัวเปิดใจนิดนึงนะการที่ตนุรักอยู่ในเรือนสหชะเนี่ยต้องเข้าหานิดนึงนะถึงจะเจริญก้าวหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับเกี่ยวเรื่องของการติดต่อนะครับ เขาบอกคุณทำอะไรคุณได้อย่างนั้นเลย นะคุณมีมิตรภาพที่ดีคุณก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมานะครับคุณตึงหรือคุณนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ออกดอกออกผลพระแม่ธรณีเนี่ยเป็นแผ่นดิน นะแผ่นดินเนี่ยเราจะปลูกข้าวเราได้ข้าวปลูกส้มได้ส้มปลูกทุเรียนได้ทุเรียนคือทำเหตุปัจจัยอะไรไว้เนี่ยมันก็จะสำเร็จในเรื่องนั้นนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณอยากเจริญก้าวหน้าหรืออะไรยังไงเนี่ยคุณก็ต้องเน้นนะครับในเรื่องของการเข้าหาคน นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อวิถีชีวิตของตัวเองไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าแบบยั่งยืนนะหรืออีกนัยยะหนึ่งนะถ้าเป็นพวกวัยรุ่นหรืออะไรไงนะก็ค่อนข้างที่จะเปิดตัวเข้ากับสังคมพวกสื่อต่างๆนะเริ่มจะดังเริ่มจะมีชื่อของไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือจะเป็น YouTube อะไรประมาณนี้ก็จะทำให้นะครับค่อนข้างจะเด่นดังเปิดตัวได้นะครับการที่ตนุรักไปอยู่ในเรือนสหชะถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองนะครับรวมทั้งความรัก นะในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับในวันที่นะ15ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 13:41 น.ปัตตนิของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุคำว่าปัตตนิก็แปลว่าคู่สัญญา พันธุนะครับก็แปลว่าครอบครัวนะครับถ้าเกิดเป็นในเรื่องของที่ทำงานก็ได้นะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีนะกับเพื่อนร่วมงาน นะหรือที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับการที่ปัตตนิไปอยู่ในเรือนพันธุบางทีอาจจะร่วมมือกันเพื่อก่อร่างสร้างตัวนะครับทำนู่นทำนี่กับคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาก็ได้นะครับหรือบางคนก็เปิดตัวกับคู่ครองนะเรามีแฟนก็เปิดตัวให้เพื่อนที่ทำงานรู้เปิดให้คุณพ่อคุณแม่รู้หรือญาติรู้ก็ได้นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะแล้วดาวพระอาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้น โหสุดยอดเลยไพ่ใบนี้นะผมชอบนะคือไพ่พญาครุฑ นะครับคือเป็นลักษณะการเข้าหานะแล้วก็เป็นคนที่รู้สถานะตัวเองรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรยังไงนะ พญาครุฑเองเนี่ยท่านก็เป็นอมตะเนาะท่านเนี่ยไปต่อสู้กับพระนารายณ์ที่เป็นมหาเทพสู้กันตั้งหลายวันก็ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะครับแต่พญาครุฑฉุกคิดขึ้นได้ว่าตัวของเราเองก็เป็นนะครับกึ่งเทพนะครับกึ่งสัตว์เดรัจฉานเนาะก็เลยคิดว่ายังไงเราคงสู้มหาเทพไม่ได้เนาะนะครับทั้งที่เก่งเท่าๆกันนะท่านก็เลยคุกเข่าแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอตกลงอะไรกันยังไงก็ว่ากันไปจนท้ายที่สุดนะก็ดีลกันจบนะท่านก็เป็นพาหนะให้พระนารายณ์นะพระนารายณ์ก็ให้ท่านนะเป็นธงศึกนะอยู่เหนือศีรษะท่านสูงกว่าท่านนะก็เป็นการดีลกันนั่นในเรื่องของนะครับความรักหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับก็ให้เน้นในเรื่องของความเข้าใจการเข้าหาอ่อนน้อมถ่อมตนประนีประนอมลดทิฐิลดมานะแค่นั้นเองนะความรักคุณก็จะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะอันเนี้ยพูดง่ายแต่เวลาทำจริงมันทำยากนะครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยยังมีในเรื่องของอคติ นะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้มีปัญหามนุษย์เราที่มีปัญหาทุกวันนี้นะครับลดไม่ได้อดไม่ได้วางไม่ได้นะตัวเราเป็นอย่างนี้ตัวเขาเป็นอย่างนั้นนะพอจริตมันไม่ตรงกันมันก็มีปัญหานะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ไพ่ก็เลยมาเตือนว่าเอาละเข้าหาเนาะอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับทุกเรื่องนะเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพสหชะสหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนหมู่มาก นะ แล้วก็เรื่อง connection ต่างๆออนไลน์ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต นะครับการงานนะความรับผิดชอบ ในช่วงของเดือนนี้เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดาวเจริญกรรมะนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับในช่วงของวันที่10ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 4:29 น.นะเขาเรียกว่ากรรมะไปอยู่ในเรือนของอรินะก็แสดงว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำอะไรได้ไม่ง่ายนะครับมีแต่อุปสรรคนะบางทีทำให้เหนื่อยบางทีทำให้ท้อนะครับบางทีก็ทำให้เซ็งนะก็อยู่ที่ว่าพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเกิดเหตุนั่นแหละภพนั้นเรือนนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าจะหนักจะเบาจะอะไรก็ต้องดูว่าทักษะเราเนี่ยนะครับให้คุณให้โทษเป็นกาลกินีไหมนะหรือเป็นเดชศรีมนตรีอะไรก็ว่ากันไปแต่แน่นอนนะครับการที่นะครับอยู่ในเรือนอริเนี่ยก็จะส่งผลให้ชาวราศีกุมบางครั้งหัวร้อนนิดนึงนะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับนะและอีกภพเรือนหนึ่งนะครับสหชะอรินะช่วงนี้ก็พยายามอย่าไว้ใจเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดมากนะครับเขาอาจจะนำความลำบากเดือดร้อนอึดอัดใจมาให้เราในลักษณะต่างๆเนาะนะครับก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับเพราะว่าสหชาลิเนี่ยมักจะเป็นลักษณะน้ำท่วมปากปฏิเสธไม่ค่อยได้คบกันมานานเป็นเพื่อนเก่าเป็นเพื่อนแก่เอ่ยปากแล้วต้องให้นะสุดท้ายก็นั่งน้ำตาตกนะครับต้องพิจารณาดีนะครับสหชาลิเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาล่ะนะครับเขาเรียกว่าวรินดาเทวีเนาะอันนี้ไพ่สัจจะความจริงเนาะ นะครับคือก็ต้องบอกว่านะครับการที่เพื่อนฝูงหรือสังคมหรืออะไรก็สุดแท้แต่วิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจหรืออะไรเนี่ยเราต้องหาความจริงให้เจอนะครับบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมาขอพึ่งเราให้ช่วยทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนิดนึงนะถ้ามันเป็นจริงแล้วเราพอจะช่วยได้เราก็ช่วยไปนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสัจจะเป็นจริงเพราะการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าเรามีเหลือนะแต่ถ้าเกิดเราไม่มี แล้วต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือต้องไปเบียดเบียนคนอื่นนะหรือไปออกหน้าแทนคนอื่นอันนี้ระมัดระวังเลยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวนะครับ ราศีกุมในช่วงนี้ต้องอยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าวาจาสิทธิ์สัจจะความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะก็คือให้เราถามหัวใจเราเองแหละว่าถ้าเกิดเราช่วยเขาแล้วเราไม่ลำบากเดือดร้อนก็ช่วยไปนะแต่ถ้าเกิดเราช่วยเขาลำบากเดือดร้อนเนี่ยอันนี้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะเพราะว่ามันไม่ได้กระทบแค่เราคนเดียวบางครั้งมันอาจจะกระทบไปถึงครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าอะไรก็ว่าไปดูให้ลึกอย่าดูแค่ตัวเราเองคนเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นต้องให้จริงๆก็ลองปรึกษาหน่อยพ่อแม่พี่น้องสาวเสียงกันนะทุกคนเห็นดีเห็นชอบนะครับเกินกึ่งหนึ่ง ก็ให้ได้นะแต่ถ้าเกิดท่านใดคัดค้านเราก็ต้องฟังเขานะเนี่ยไพ่เนี้ยเขาเรียกไพ่สัจจะความจริงก็หาวิธีออกง่ายๆนะเวลาจะทำอะไรอย่าตัดสินใจเองนะครับเพราะว่าเวลามีปัญหาคนที่บ้านเขามีปัญหา ด้วยนะครับนะคนอื่นเนี่ยเขาได้สิ่งที่เขาหวังแล้วบางทีเขาก็ไปจากเรานะครับบางทีเลิกคบกันเลยก็มีบางทีหายสับสูญไปเลยก็มีแต่คนที่เป็นพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าอะไรเนี่ยเขายังอยู่กับเรานะอันนี้ต้องคิดถึงเขาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะในราศีเมถุนที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการริเริ่มการคึกคะนองก็ได้ถ้าเป็นวัยรุ่นนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าภพมรณะนะมรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพไม่ค่อยดีนะหรือมีความเครียดหรือมีความวิตกกังวลนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าทักษะนะถ้าเกิดทักษะปีนี้ของเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับจะออกภพ นะฮะในราศีเมถุนมากกว่าเนาะก็เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับถึงตัวเลยนะครับในภพสหัชชะก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยอาจจะมีมิตรใหม่ เข้ามาหาหรืออาจจะมีลักษณะลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชา เข้ามาหาหรือมาดีลงานหรือมีความสนิทสนมกันในช่วงนี้อะไรก็ว่ากันไปนะเราอาจจะรู้สึกเฮ้ยช่วงนี้นะเราอาจจะมีแฟนคลับเยอะขึ้นสำหรับคนที่ทำพวกสื่อนะครับแอปพลิเคชันต่างๆเนาะก็เฮ้ยแฟนคลับเยอะขึ้นก็เพราะว่าปุตตะมาถึงตัวเราในภพสหัชชะไงบางทีเราทำนู่นทำนี่อัปโหลดวิดีโอหรืออะไรยังไงก็ว่าไปแล้วก็เราก็มีแฟนคลับติดตามอะไรก็ว่ากันไปนะในมุมดีมันมีอยู่ นะครับปุตตะไปอยู่ในเรือนสหชาก็เป็นช่วงที่เรามีมิตรดีมิตรเยอะมิตรมากมีกัลยาณมิตรในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีแต่ถ้าเกิดทักษะไม่ดีก็เข้ามายุ่งยุ่งรุ่นให้ปวดหัวเหมือนกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยเขาเรียกว่ามรณะนะครับสหชาก็ต้องระมัดระวังนะฮะเพื่อนฝูงสังคมอันนี้เต็มคาราเบลเลยนะให้ดูนะดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับไปสถิตอยู่ในเรือนสหชะดาวเจ้าเรือนสหชะตกอริก็ต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับทั้งเดือนปางห้ามญาติไปก่อนเลยนะเพราะเพื่อนฝูงสังคมอาจจะนำความลำบากอึดอัดใจมาให้ทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับจะเดินทางจะเดินไปไหนยังไงตัวเช็คนะครับนะ สภาพรถนิดนึงนะครับน้ำดีไหมไฟดีนะไหมอะไรดีไหม นะประกันมีไหมอะไรเช็คหน่อยเช็คหน่อยเพราะว่านะครับดาว มรณะสหชะแล้วก็สหชะไบลีเนี่ยบางทีมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอย่างนี้แหละแต่เรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ไงนะครับ เขาบอกต้องนิ่งเลยนะ นิ่งทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนมายืมตังก็นิ่ง นะครับนะหรือจะทำอะไรยังไงต้องพิจารณาดีๆเห็นไหม แสงสว่างขึ้น นะครับนั่งสมาธิปัญญาญาณนะปัญญาอย่างเดียวไม่ได้นะต้องปัญญาญาณด้วยนะครับนะก็ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ต้องดูที่การพิจารณาอย่างรอบคอบทุกเรื่องนะครับเราถึงจะไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของดาวที่มาจากเจ้าเรือนมรณะเป็นสหชะเนี่ยนะครับเพื่อนฝูงมาเบียดเบียนการเดินทางขัดข้องเนี่ยก็ต้องใช้สตินะครับสัมปชัญญะรอบคอบก็จะได้มีปัญหาส่วนในคำว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนของสหชะแน่นอนเพื่อนเยอะเพื่อนมากก็จริงนะมีทั้งคนดีและมีทั้งคนไม่ดีเราก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับว่าใครอะไรยังไงแต่ทางที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าอย่าเบียดเบียนกัน ถ้าเกิดใครเบียดเบียนกันอันนี้มันจะมีปัญหาเนาะให้พิจารณาอย่างนี้แล้วกันนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละต่อไป เรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดี นะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับในราศีมีนเราจะเรียกพบ นะครับกระดุมพระนะครับส่วนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพราภะราภะแปลว่าช่องทางในการหาเงินหาทองนะครับสิ่งที่ปรารถนานะครับแล้วก็โชคลาภความโชคดีต่างๆนะก็ถือโอเคดาวเจ้าเรือนการเงินถึงตัวเราเองนะฮะก็คือถึงพระราหูนะก็ส่งผลให้นะครับการเงินการทอง นะครับจะเกิดจาก connection เกิดจากการลงทุนเกิดจากการพบปะเกิดจากการทำสิ่งใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะจะทำให้การเงินการทองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จนะครับการเงินการทองเนี่ยวิ่งเข้าอยู่ในเรือนสหชะให้เน้นในเรื่องของ connection นะครับการติดต่อการประชาสัมพันธ์การเข้าหาการนำเสนอนะครับเรามีดีอะไรเราใส่เข้าไปนะแต่อยู่เฉยไม่ได้นะเพราะว่าคำว่าสหชะเนี่ยมันแปลว่าสังคมนะครับมิตรภาพ นะอีกภพเรือนหนึ่งลาภะนะลาภะสหชะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยเป็นคนโชคดีนะครับเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหาผู้คนนะครับในลักษณะต่างๆคือไม่ได้เสียหายเลยอันนี้ถือว่าดีนะเวลาลาภะไปอยู่ในเรือนสหชะนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีนะครับเวลาโยกกับลัคนาเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมตตารักใคร่และดาวพฤหัสนะครับมากุมกับตนุรักของเรานะครับในภพสหชะเราก็มีเกณฑ์นะครับที่จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอคนที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วช่วงนี้เราจะเข้าหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานได้ดีนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงเงินเงินทองทองเรื่องช่องทางในการหาเงินหาทองนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่พระศรีวิษณุ นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ยนะครับขอให้ลงมือทำนะครับคิดอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะให้เน้นในเรื่องของ connection แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จไพ่นี้เป็นไพ่ที่พระนารายณ์ทรงยศเต็มเครื่อง นะครับเต็มเลยนะก็ถือว่าเป็น ปางที่สง่างามมากนั่นหมายถึงว่าถ้าเราเองนะครับจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะให้เข้าหาผู้คนนะครับติดต่อนะแล้วคุณก็จะประสบสำเร็จและท่านใดมีสายยานนะครับองค์พระนะครับนารายณ์ก็สามารถสวดขอพรได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้านะครับก็ยินดีด้วยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพความสำเร็จที่เราเรียกว่าสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ญาติพี่น้องนะครับความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่4จนถึงวันที่29เลยนะครับเวลา 22 นาฬิกา นะครับ29 นาทีนะการที่ดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุไปปุตตะเนี่ยจะเป็นช่วงที่หลักทรัพย์นะครับมีราคาหลักทรัพย์งอกเงยนะครับนะบางคนอยากมีบ้านบางคนอยากมีรถนะครับบางคนอยากจะแต่งรถคือทำให้เราถูกอกถูกใจนะครับบางคนเป็นนักธุรกิจก็สามารถที่จะหาหลักทรัพย์นะครับมาเก็ง กำไรนะครับเพื่อให้ได้เงินได้ทองนู่นนี่ก็ว่ากันไปนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับการที่ดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในภพปุตตะนะก็ถือว่าโอเคอีกภพเรือนหนึ่งครับดาวความสำเร็จนะดาวความสำเร็จไปอยู่ในภพของปุตตะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยไอเดียจินตนาการช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เราคิดอะไรเนี่ยมักจะถูกต้องนะครับแล้วก็จะส่งเสริมให้เราเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนมาก นะครับแล้วก็สุภะไปอยู่ในเรื่องของปุตตะเนี่ย นะเราจะได้ลูกน้องที่มีฝีมือที่พึ่งพาอาศัยได้นะโอ้ก็ถือว่าดีงามนะครับอ่ะแล้วเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ดีงามมากกว่าเดิมนะครับได้ไพ่นะครับปาราวตีคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของนะครับครอบครัวเนาะนะครับเราจะสังเกตพระแม่อุมาเทวีถือดาบปกป้องครอบครัวนะถือจักรถือดอกบัวถือหอยสังนะครับแล้วก็อุ้มองค์พระพิฆเนศนะครับในวัยเด็กและพระศิวะก็แปลงเป็นนะครับสิงโตให้นั่งนะครับนั่นคือความกลมเกลียวนะครับหรือความสามัคคีในองค์กรนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์นะฮะที่จะได้ เพื่อนร่วมงานนะครับหัวหน้างานนะครับหรือคนที่อยู่ในทีมงานนะครับมีการช่วยเหลือกันนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะเวลาใครมีปัญหาหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ช่วยเหลือกันนะให้เราพูดถึงนะครับในเรื่องของความเจริญเติบโตนะครับของหน้าที่การงานให้พูดถึงเรื่องอนาคตนะครับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยเหมือนกับเราให้ความหวังนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะ สำเร็จนะครับในสิ่งที่เราปรารถนานะแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกนะครับเป็นการทำอะไรค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของคนส่วนร่วมนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นไม่เปิดเผยเบื้องหลังคอยสนับสนุนนะครับหรือกักขังจองจำนะครับแล้วแต่ว่าพื้นดวงเราเนี่ยมีดาวอะไรให้คุณให้โทษตั้งรับอะไรยังไงในราศีกุมนะครับก็จะเป็นการบอกเหตุนะครับถ้าเป็นดาวที่ดีก็ดีนะครับถ้าเป็นดาวที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับดาว นะครับพระเสาร์เนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีกุมและอยู่ตรงนี้ยาวนานนะครับถึง2ปีขึ้นถ้าเป็นทักษะนะครับที่ดีนะครับนะจะส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้านะแปลว่าเอาละดาวเจริญวินาศทับลักษณ์และสมมุติเป็นสีหรือเป็นเดชสีมนตรีอะไรประมาณนี้แล้วไม่มีดาวอะไรที่เป็นศัตรูเนี่ยก็จะส่งผลนะครับให้ชาวราศีกุมเนี่ยคิดอะไรละเอียดรอบคอบขึ้นนะครับมีคนผลักดันคอยช่วยหลังนะครับมีคนผลักดันคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะครับในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ ถ้าเป็นการกินีนะครับก็ดาวเจริญวินาศจะมาเต็มๆเลยก็คือความเสียหายต่างๆจะมาถึงตัว นะครับความวิบัติมาถึงตัวคดีความมาถึงตัวเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นๆมาถึงตัวก็อยู่ที่ว่าดาวเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับและสัมพันธ์การกินีไหมถ้าสัมพันธ์การกินีก็หนักถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีก็ผ่านไปได้นะครับนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวพระเสาร์เองเดิมทีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมแล้วก็ยกให้พระราหูไปนะเวลา30 ปีกลับบ้านครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้เป็นการกินีจะให้คุณนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีก็อย่างที่ผมว่าแหละยุ่งยุ่งวุ่นๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะไพ่พลรามนะครับนั่นเหมือนบอกว่าเราเองจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้หนักแน่นนะครับนะอย่าหวั่นไหว หนักแน่นนะครับในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วเราก็จะผ่านพ้นทุกอย่างคือไพ่ใบนี้ นะเป็นไพ่ที่ทำเพื่อคนอื่นด้วยนะเนี่ยตัวเองไปแบกนะครับตัวเองไปไถตัวเองไปทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อให้คนอื่นนะครับสุขสบายนะฮะทีนี้เนี่ยตัวเราเองเวลาจะมีปัญหาหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องให้หนักแน่นเพราะว่า คือวินาศมาถึงตัวเนี่ยนะถ้าเป็นการกินวินาศมาถึงตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่เอาอะไรสักอย่างเนี้ยอันนี้มันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลยนะครับก็ขอให้หนักแน่นทำนู่นทำนี่อะไรก็ขอให้ละเอียดรอบคอบตามดาวพระเสาร์เลยดาวพระเสาร์เป็นดาวละเอียดรอบคอบคิดถี่ถ้วนนี่ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตาแต่ไอเหนื่อยนี่เหนื่อยแน่นะครับแต่เหนื่อยแล้วมันสามารถจบนะครับปัญหาอะไรต่างๆก็เคลียร์ไปด้วยความละเอียดรอบคอบอึดอดทนนะครับและปัญหาต่างๆของคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับ ตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับ มีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับ ฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับ จะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ สลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับ แล้วก็มีการขอเพลงนะครับ มีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ